อันนี้ฉันกล้าพูดว่าฉันใช้เองด้วย
อืม
คือหนูสองคนเนี่ยใช้โจเลน่าพลัส
ใช่ใช่ใช่เนี่ยโชว์เลยค่ะ
ค่ะอย่างหนูเคยไปออกกองกับติช่าแล้วก็แบบทั้งแดดทั้งทะเลทั้งอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
นี่เลยค่ะ
ติช่าบอกตัวนี้
จริงๆมันพิเศษยังไงรู้ป่ะตัวพี่เองพี่ใช้เนี่ยอย่างพี่แต่งหน้ามาแล้วเนี่ยมันเติมได้เลย
เอาหรอมันไม่
มันระหว่างวันได้เลยมันซึมได้เลยบำรุงได้ด้วย
เอาง่ายมันเติมอันนี้เติมไปมันก็เติมไปได้เลยสมมติเราเจอแสงแดดเยอะๆเนี่ยเราเติมไปได้เลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นครีมกันแดดที่แบบว่าเฮ้ยสุดยอดของสุด
เจนนี่ช่วย
ไม่วอกไม่
ยอด
ใช่ใช่เลยค่ะ
วอกไม่ลอยน
มันไม่หรอก
ด้วยบำรุง
ะ
ทำไมแกถึงรู้จักโจเลน่าพลัส
ด้วย
นี่หนูถามนางเพราะว่าทำไมติช่าทำไมแบบอยู่ได้ทั้งวันกันเธอก็เติมไม่หยุดเลยไงแต่ติช่าก็แบบว่าใช้ครั้งเดียวแล้วจบนางก็แบบ
ตัวนี้ดีมากจริงๆค่ะ
ไม่อยากไม่เยิ้ม
ใช่เพราะติช่าเป็นคน active ไงชอบไป beach ชอบไปเดี๋ยวไปเล่นกอล์ฟออกแดดตลอดเวลาเราก็ต้องหาอะไรที่แบบว่าดูแลหน้าเราหน่อยแบบกันแสงเนี่ยซึ่งตัวนี้โจลีน่าพลัสเนี่ยมี
อืม
encapsulation เนี่ยซึ่งมันเหมือนกับว่าเป็นการ
yes
หุ้มผิวให้แสงที่เข้ามาแล้วมันเด้งออกไป
จริง
อ่า
มันก็เลยทำให้แบบว่าแสงแดดแสง UV เนี่ยไม่มาทำร้ายผิวแล้วมันก็ช่วยบำรุงผิวไปด้วยค่ะแล้วพอหนูไปเล่นแบบตีกอล์ฟกับเพื่อนอย่างเงี้ยหน้าคนอื่นเขาแบบว่าเยิ้มมันลอกไปแล้วของฉันอยู่ทนเลยแล้วบอกเลยค่ะพอแต่งหน้าแล้วบางทีเราแบบอุ้ย
อืม
ลืมทาครีมกันแดดก่อนแต่งหน้า
เออ
ปกติจะแบบแล้วทำยังไงก็พลาดไปเลยแต่โจลีน่าพลัสคือทาซึมได้เลย
เออ ซึมได้เลยทาทับได้เลย
ซึมได้เลยค่ะแล้วก็แบบว่าเหมาะกับทุกสีผิวเพราะมันซึมเข้าไปกับผิวไม่ว่าจะคุณจะแบบ เฉดผิวสีไหนอย่างเงี้ย there we go
เขาบอกเลยนะอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมมันคุมมันคุมได้จริงๆแล้วไอ้รูขุมขนเนี่ยเรายิ่งแก่รูขุมขนเห็นไหมเมื่อก่อนหล่อนมีใช่ไหมเราขุมขน
เออ อืม
ทุกวันเนี่ยอายุเยอะคือรูขุมขนมันจะรีบมา
ลูกขุมขนมันก็จะมีกว้างขึ้นเพราะเราก็ต้องบำรุง่
ใช
ไอ้ตัวเนี้ยมันปิดรูขุมขนได้จริงๆเลยอ่ะ
ดูแลเนาะกันแดดอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะมันเหมือนกับว่าบางครีมกันแดดบางตัวเนี่ยเขาจะใช้แบบซิลิโคน
อืม
ซึ่งมันจะไปอุดตันรูขุมขนทำให้เป็นสิวแต่ตัวนี้ไม่มีซิลิโคนก็เลยแบบว่าทำให้แบบหน้าไม่มีสิวเลยแล้วก็มี SPF แบบประสิทธิภาพ50บวกแล้วก็ PA บวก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 4ตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าแบบว่าหน้าไม่ไหม้หน้าก็แบบว่าสุขภาพดีค่ะนี่
สี่บวกเออ
วันนั้นที่คนก็ถามฉันไงรู้ป่ะฉันไปนครปฐม
ก็จะไม่เป็นฝ้าเป็นกระอะไรเลย ค่ะ
พี่นกอ่ะเป็นเจ้านายฉันมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะกูเพิ่งเชื่อว่ามึงใช้จริงๆวันเนี้ย
อืมพอพกไปทุกที่ไงนาง
บอกพี่อันนี้จริงๆไอ้โจ
นางพกไป
ถ้าโจเลน่าพลัสอ่ะฉันใช้จริงเว้ย
ค่ะ
เพราะคนคิดว่าฉันจะต้องใช้แต่ counter brand อะไรเงี้ย
อืม
ไอ้โจเลน่าพลัส counter brand ชุดสู้ไม่ได้นะมันจะกันมันได้หมดเลยแล้วมันก็จะกันแบบใต้ตามาปิดใต้ตาแล้วแบบมาเติมในระหว่างวันได้เลยจริงๆ
อืม
ใช่ใช่เลยค่ะ
เห็นก็บอกว่าสารทั้งหมดมันนำเข้าจากออสเตรเลียทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นแบบคุณภาพล้วนๆเลยแล้วก็เป็นแลบก็เป็นแลบแบบชื่อว่าไดโซแลบด้วย
สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศ
ฮะ
ก็ฉะนั้นเนี่ยได้ประสิทธิภาพ 100% นะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่าคนก็ใช้กันเยอะมากไม่ใช่แค่หนูอย่างเดียวหนูก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคเราใช้เหมือนกันเนี่ยมันคือแบบคุณภาพจริงๆด้วยค่ะแล้วหน้าไม่มันไม่เยิ้มไม่ต้องกลัวแล้วก็บำรุงด้วยด้วยความที่มันมีวิตามินซีอยู่แล้วเพราะหน้าเนี่ยแสงก็แบบเด้งออกไป
เออจริง ถูก ค่ะ เออ
บำรุงก็บำรุงแล้วบางวันเนี่ยติช่าแบบขี้เกียจแต่งหน้าเราไม่อยากจะแต่งหน้าแค่ทาครีมกันแดดใส่แว่นออกไปได้เลย